สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับพี่เสือพี่เสือจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่อง การบวกตามแนวนอนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมตอนที่สองนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย เด็กๆครับพี่เสือจะพาเด็กๆมาทบทวน การหาส่วนย่อยจากส่วนรวมประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกหกสิบเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเป็นตัวตั้ง บวก หกสิบเป็นตัวบวก หนึ่งร้อยสามสิบห้าเป็นตัวตั้งเรียกว่าส่วนรวม แบ่งเป็นส่วนย่อยสองส่วน ส่วนย่อยตำแหน่งหลังเราต้องสังเกตที่ ตัวบวกนะครับเด็กๆตัวบวกตรงนี้ อยู่ในหลักสิบดังนั้นส่วนย่อยที่ตำแหน่งหลังก็ต้องอยู่ในหลักสิบ นั่นก็คือสามสิบนั่นเอง และที่เหลือจะเป็นส่วนย่อยในตำแหน่งหน้านั่นก็คือหนึ่งร้อยห้านั่นเองครับผม เอาละครับคราวนี้พี่เสือจะพาเด็กๆมาทบทวนการหาคำตอบในการบวกประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ ห้าสิบแปดบวกสามสิบเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ตัวตั้งคืออะไรครับเด็กๆถูกต้องครับตัวตั้งคือห้าสิบแปด บวกด้วยตัวบวกคืออะไรครับ เก่งมากครับตัวบวกคือสามสิบ ตัวตั้งเราจะให้เป็นส่วนรวม แยกออกเป็นส่วนย่อยได้สองส่วน การที่เราจะมาแยกส่วนย่อยเราจะต้องไปดูที่ตัวบวกด้วยนะครับตัวบวกข้อนี้คือสามสิบอยู่ในหลักสิบ ดังนั้นส่วนย่อยตำแหน่งหลัง ต้องอยู่ในหลักอะไรครับ เก่งมากครับอยู่ในหลักสิบนั่นเอง นั่นก็คือห้าสิบ และที่เหลือเป็นส่วนย่อยตำแหน่งหน้านั่นก็คือแปด เด็กๆครับการทบทวนของป หนึ่ง นี้พี่เสือจะให้เด็กๆได้บวกจริงๆด้วยนะครับ วิธีการคือเราจะนำส่วนย่อยตำแหน่งหลังมาบวกกับตัวบวกก่อน ตรงนี้นะครับ ห้าสิบบวกสามสิบเป็นแปดสิบ หลังจากนั้นเราก็จะเอาส่วนย่อยตำแหน่งหน้า สีม่วงนี้นะครับ มาบวกกับผลลัพธ์ที่เป็นสีฟ้านี้นั่นก็คือแปดบวกแปดสิบเท่าเป็นแปดสิบแปดครับ จะได้ว่าห้าสิบแปดบวกสามสิบเป็นแปดสิบแปดนั่นเองครับ เอาละครับหลังจากนี้พี่เสือก็จะพาเด็กๆมาดูตัวอย่างของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ สี่ร้อยสามสิบห้า บวกหกสิบเท่ากับเท่าไร เอ๊ะเด็กๆจะทำได้ไหมนะ สี่ร้อยสามสิบห้าเป็นตัวตั้ง บวก หกสิบเป็นตัวบวก ตัวตั้งเป็นส่วนรวมนำมาแยกเป็นส่วนย่อยสองส่วน อย่าลืมนะครับเราต้องสังเกตด้วยว่าที่ตัวบวก อยู่ในตำแหน่งใดอยู่ในหลักใด ข้อนี้ตัวบวกคือหกสิบอยู่ในหลักสิบ ดังนั้นส่วนย่อยที่ตำแหน่งหลังต้องอยู่ในหลักสิบ นั่นก็คือสามสิบนั่นเอง ส่วนที่เหลือจะมาอยู่ส่วนย่อยในตำแหน่งหน้านั่นก็คือสี่ร้อยห้านะครับ หลังจากนั้นเรานำตัวบวกและส่วนย่อยตำแหน่งหลังมาบวกกัน เป็นดังนี้ สามสิบบวกหกสิบเป็นเก้าสิบ ต่อไปนำตัวย่อย นำส่วนย่อยในตำแหน่งหน้ามาบวกกับผลลัพธ์ที่ได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ สี่ร้อยห้า บวก เก้าสิบ เป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า จะได้ว่า สี่ร้อยสามสิบห้า บวก หกสิบ เป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า คือคำตอบครับ เรามาดูตัวอย่างอีกสักข้อนะครับ สองร้อยสี่สิบห้า บวก หกร้อย เท่ากับเท่าไหร่ เอ๊ะ ข้อนี้ ตัวบวกเป็นหลักร้อยแล้วนะครับเด็กๆ สองร้อยสี่สิบห้า เป็นตัวตั้ง บวกด้วย หกร้อย เป็นตัวบวก สองร้อยสี่สิบห้า เป็นตัวตั้งคือส่วนรวม แยกเป็นส่วนย่อยได้สองส่วน เอาละครับ เรามาสังเกตที่ตัวบวกนะครับ ตัวบวกอยู่ในหลัก ใช่แล้วครับ หลักร้อย ดังนั้นส่วนย่อยที่ตำแหน่งหลังตรงนี้ก็ต้องอยู่ในหลัก หลักร้อยครับ เก่งมากครับเด็กๆ นั่นก็คือสองร้อยนั่นเอง ส่วนส่วนย่อยที่ตำแหน่งหน้าก็จะเป็น สี่สิบห้า นะครับ นำตัวบวกและส่วนย่อยในตำแหน่งหลังมาบวกกันครับ สองร้อย บวก หกร้อย เป็น แปดร้อย สี่สิบห้า บวก แปดร้อย เป็น แปดร้อยสี่สิบห้า จะได้ว่า สองร้อยสี่สิบห้า บวก หกร้อย เป็น แปดร้อยสี่สิบห้า คือคำตอบครับ ช่วง ฝึกคิด เด็กๆครับ วันนี้พี่เสือมีตัวอย่างให้เด็กๆฝึกคิด สามข้อนะครับ ไม่ยากแน่นอน เด็กๆต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพี่เสือนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกคิดกันเลย เด็กๆเห็นประโยคสัญลักษณ์ทั้งสามข้อหรือยังครับแต่ละข้อ ประโยคสัญลักษณ์จะมีความแตกต่างกัน การฝึกคิดนี้จะช่วยให้เด็กๆสามารถหาคำตอบได้เมื่อเจอประโยคสัญลักษณ์ครับผม เอาละครับพี่เสือจะพาเด็กๆไปช่วยกันคิดข้อแรกครับ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือสามร้อยหกสิบเจ็ดบวกสี่สิบเท่ากับเท่าไร ตัวตั้งคือสามร้อยหกสิบเจ็ด บวกด้วยตัวบวกคือสี่สิบ เราให้ตัวตั้งสามร้อยหกสิบเจ็ดเป็นส่วนรวม แบ่งเป็นส่วนย่อยสองส่วนนะครับ เอาละครับเรามาดูที่ตัวบวก ตัวบวกของเราอยู่ในหลักสิบหลักสิบนะครับเด็กๆดังนั้น ส่วนย่อยที่ตำแหน่งหลังเราก็จะต้องเขียนให้อยู่ในหลักสิบนะครับ นั่นก็คือหกสิบนั่นเอง ส่วนส่วนย่อยที่ตำแหน่งหน้าก็จะเป็นสามร้อยเจ็ดนะครับ เด็กๆครับเด็กๆยังจำที่คุณครูน้ำตาลเคยบอกไว้เมื่อในคลิปของครั้งที่แล้วได้ไหมครับในตอนที่หนึ่งคุณครูน้ำตาลได้บอกเด็กๆแล้วว่า ให้นำส่วนย่อยมาบวกกันจะเท่ากับส่วนรวมถ้าบวกกันแล้วเท่ากับส่วนรวมนั่นแสดงว่าเด็กๆแยกส่วนย่อยได้ถูกต้องนะครับ เอาละครับ คราวนี้ เรามาหาคำตอบกันดีกว่า วิธีการก็คือ นำส่วนย่อยในตำแหน่งหลังบวกกับตัวบวกนะครับ หกสิบบวกสี่สิบเป็นหนึ่งร้อย หลังจากนั้นนำส่วนย่อยในตำแหน่งหน้าบวกกับผลลัพธ์ที่เราได้เมื่อสักครู่นี้ คือสามร้อยเจ็ดบวกหนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยเจ็ด จะได้ว่าสามร้อยหกสิบเจ็ดบวกสี่สิบเท่ากับสี่ร้อยเจ็ดนั่นเองเด็กๆเก่งมากเลยครับ เอาละครับคราวนี้เรามาลองฝึกคิดข้อที่สองนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ สี่ร้อยห้าสิบสอง บวก สองร้อย เท่ากับเท่าไร ตัวตั้งคือ สี่ร้อยห้าสิบสอง บวก ตัวบวกคือ สองร้อย ตัวตั้งเป็นส่วนรวมเหมือนเดิมนะครับเรามาแยกตัวตั้งออกเป็นส่วนย่อยกันดีกว่า เอาละครับ ส่วนย่อยในตำแหน่งหลังดูที่ตัวบวกตัวบวกข้อนี้ อยู่ในหลักอะไรครับเด็กๆช่วยพี่เสือคิดหน่อยครับ โอ้โห เด็กๆเยี่ยมมากครับ ตัวบวกในข้อนี้นะครับอยู่ในหลักร้อยดังนั้นส่วนย่อยในตำแหน่งหลังจึงต้องอยู่ในหลักร้อยด้วยนะครับ นั่นก็คือ สี่ร้อย นั่นเอง ส่วนที่เหลือคือส่วนย่อยในตำแหน่งหน้านั่นก็คือ ห้าสิบสอง เอาละครับเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลย นำสี่ร้อยบวกสองร้อยเป็นหกร้อย นำห้าสิบสองมาบวก หกร้อยเป็นหกร้อยห้าสิบสอง จะได้ว่าสี่ร้อยห้าสิบสองบวกสองร้อยเป็นหกร้อยห้าสิบสองเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ เอาละครับเราไปทำฝึกคิดข้อสุดท้ายข้อที่สามนะครับ เด็กๆสังเกตไหมครับว่าตัวบวกในข้อนี้มีความซับซ้อนมากกว่าข้อหนึ่งและข้อสองวิธีคิดไม่ยากครับเด็กๆ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บวกหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับเท่าไร ห้าร้อยยี่สิบเก้าเป็นตัวตั้ง บวกหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นตัวบวก ให้ห้าร้อยยี่สิบเก้าเป็นส่วนรวมนะครับ หลังจากนั้นเรามาแยกส่วนรวมออกเป็นส่วนย่อย วิธีการเหมือนเดิมครับเด็กๆดูที่ตัวบวกว่าตัวบวกนี้ อยู่ในหลักใด หนึ่งร้อยแปดสิบมีทั้งหลักร้อยและหลักสิบแต่ข้อนี้เราต้องนำหลักสิบมาคิดนะครับ ส่วนย่อยที่ตำแหน่งหลัง คือ ยี่สิบ ส่วนที่เหลือจะเป็นส่วนย่อยที่ตำแหน่งหน้าครับนั่นก็คือเก้า ห้าร้อยเก้า วิธีการเหมือนเดิมเลยครับเด็กๆขั้นตอนแรกเด็กๆนำส่วนย่อยที่ตำแหน่งหลังมาบวกกับ ตัวบวก ยี่สิบบวกหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นสองร้อย วิธีการต่อไปเด็กๆนำส่วนย่อยที่ตำแหน่งหน้ามาบวกคำตอบที่ได้เมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือ ห้าร้อยเก้า บวกสองร้อยเป็นเจ็ดร้อยเก้า จะได้ว่าห้าร้อยยี่สิบเก้าบวกหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นเจ็ดร้อยเก้าคือคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย สรุปความรู้นะครับเด็กๆ การบวกแนวนอนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมสามารถทำได้โดย หนึ่ง ให้ตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์เป็นส่วนรวม สอง สังเกตตัวบวกว่าอยู่ในหลักใด หลักร้อยหรือหลักสิบ สาม นำตัวตั้งมาแยกเป็นส่วนย่อยโดยที่ส่วนย่อยตำแหน่งหลังจะต้องอยู่หลักเดียวกับตัวบวกนั่นก็คือ ถ้าตัวบวกอยู่หลักร้อย ส่วนย่อยตำแหน่งหลังก็ต้องอยู่หลักร้อยแต่ถ้าตัวบวกอยู่หลักสิบ ส่วนย่อยตำแหน่งหลังก็ต้องเป็นหลักสิบนะครับเด็กๆ สี่ นำส่วนย่อยในตำแหน่งหลังมาบวกกับตัวบวก ห้า นำส่วนย่อยในตำแหน่งหน้ามาบวกกับผลลัพธ์ที่ได้จากข้อสี่หรือผลลัพธ์ที่ได้จากส่วนย่อยในตำแหน่งหลังบวกกับตัวบวกนั่นเองเพียงเท่านี้เด็กๆก็จะได้ผลบวกหรือผลลัพธ์ที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้พี่เสือต้องลาไปก่อน เด็กๆอย่าลืมฝึกคิดเพื่อเพิ่มพลังสมองด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับบ๊ายบายครับ